ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ร้านอาหารแล้วค่ะ ก็ลมทะเลแรงมาก Hey Juan, Hey Sophie. <laughs> One, two, three. Just that. <laughs>
สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะปามจะพาทุกคนมาเที่ยวที่ Key West ค่ะ ซึ่งอยู่จุดใต้สุดของประเทศสหรัฐอเมริกาที่รัฐฟลอริดานี่เองค่ะ Key West นะคะเป็นเกาะเล็กๆนะคะ มีสะพานและถนนเชื่อมต่อมาจากฟลอริดาซิตี้ การเดินทางของปาล์มก็คือขับรถจากซาวานาไปที่ไมอามี่และก็ไปพักที่ฟลอริดาซิตี้1คืนค่ะ ก่อนที่จะขับไปที่ Key West ในวันถัดไปค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ฟลอริดาค่ะ แต่ว่าเราจะมีเพื่อนที่ร่วมทางมาด้วยกันนะคะนั่นก็คือโซฟีนั่นเอง วันนี้เราก็จะแบ่งกันขับรถ ซึ่งปาล์มขับมาแล้ว 3 ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ก็ถึงตาเพื่อนละ แล้วก็จะมานั่ง อยู่ตรงนี้ คือว่ามันจะมีfun fact อย่างหนึ่งนะคะ ที่ว่าเมืองนี้จะมี เมืองที่ชื่อว่าหรือว่า city ที่ชื่อว่าปาล์มเยอะมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นปาล์มเบย์ปาล์มบีชปาล์มวัลเล่ปาล์มซิตี้ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ฟลอริดาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือ county ที่ชื่อว่า Palm Beach นะคะ ซึ่งเราก็จะมากินอาหารเย็นกัน ก่อนที่จะเข้าไปถึงที่ไมอามี่แล้วก็รับเพื่อนที่สนามบินไมอามี่นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะคือ appetizer ที่เราสั่งมานะคะ เป็นกะหรี่ปั๊บ แล้วก็มีน้ำจิ้ม อันนี้ด้วย You like it? จิ้มจิ้มแล้วก็กิน ค่ะ อร่อยจริงเลย และสิ่งนี้ก็คือผัดไทยไก่นะคะ แล้วก็ ผัดขี้เมา drunken noodle รถคันหนึ่งอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยจริงๆนะ นี่ต้องเข้าเดินเดินเข้าไปโฉบนิดนึง ว้าว น่ารัก So cute.
Yeah, really cute.
น่ารัก 可爱
Right.
right? 可爱
Yeah.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะมันอยู่ที่ไมอามี่ค่ะ ซึ่งก็ได้ทำการขับรถมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ จากซาวานาจอร์เจีย มาที่ไมอามี่แล้ววันนี้เราจะเดินทางไปที่ Key West นะคะ ตอนนี้เราก็พักกันอยู่ที่ ขอบขอบของเมืองไมอามี่นะคะ เพราะว่าที่พักตรงนี้ราคาจะถูกกว่าในตัวเมือง คืนละ 87 เหรียญค่ะ มาด้วยกันกับเพื่อนอีก2คน ก็หารกันแล้ว ที่พัก3คืนนะคะ ก็ตกประมาณ คนละ 3,000 บาท ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่นั่งด้านนอก แล้วก็สิ่งที่เรานำมาก็มีขนมปังปิ้ง2แผ่น ไข่2ฟอง แยม1แล้วก็ช็อกโกแลตร้อน1นะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศข้างในโรงแรม อันนี้ที่กินข้าวที่อยู่ข้างนอกนะคะ
ที่มาของทริปนี้นะคะ ก็คือเรามีความตั้งใจที่จะทำโรดทริปกันมาประมาณหนึ่งแล้วแหละ แต่เราไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดีนะคะ เราก็เลยตัดสินใจว่า ไปที่นี่แหละ Key West เพราะว่า ถ้าเราไม่ได้อยู่ที่สวานาแล้วเราขับรถไปเนี่ย มันอาจจะยากแล้วนะคะ แล้วก็ประกอบกับการที่เพื่อนๆเนี่ยก็ทยอยเรียนจบไปทีละคน การเดินทางก็เป็นช่วงต้นเดือนของเดือนเมษายนค่ะ ซึ่งอากาศก็จะเริ่มร้อนแล้ว แต่ว่าตรงข้างล่างสุดของรัฐฟลอริดาเนี่ยจะร้อนเป็นพิเศษ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับเส้นศูนย์สูตรนะคะ อากาศจะคล้ายกับประเทศไทยมากเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่ Key West แล้วนะคะ แต่ว่าอันดับแรกเราจะไปหาข้าวกินกันก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ร้านอาหารแล้วค่ะ ก็ลมทะเลแรงมาก Windy and I'm very hungry. Okay. Hey Juan, Hey Sophie. คืออาหารที่เราสั่งมานะคะ มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็ ข้าวโพดอะไรทอดกรอบไก่สักอย่าง Is the first one.
Pizza with cheese and corn and basil and cream sauce.
Yeah, and bacon.
Yeah.
Yeah. Enjoy. Yeah.
Joy.
เรากำลังจะเดินทางไปที่หมุดที่เขาบอกว่า เป็นจุดแลนด์มาร์คของที่นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหมุดที่ว่าเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง และแล้วนะคะเราก็เดินมาถึงตรงที่ เป็นจุดที่บอกว่าเป็น Key West แล้วนะคะ ใช่ไหม Yeah, we can close to the point. Oh wow. จะเห็นได้ว่ามีคนมาต่อแถวนะ เยอะมาก เยอะมากจริงๆนะ
Oh my god. Oh my god. It's like an ice cream store. Yeah.
ตรงนี้นะคะก็คือจุดที่ทุกคนมาเป็นแลนด์มาร์กนะคะ ก็เขียนไว้ว่า Southernmost Point นะคะทุกคน How do you think?
First floor.
Do you wanna take a photo?
No, I don't need that.
<laughs> Okay. No.
I'm not that,
Okay.
I'm not that good at waiting.
Okay. Okay. ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปกันต่อนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ถ่ายรูปกับป้ายแล้ว คืออ่ะตัวเองถ่ายรูปกับป้ายนะคะ ก็เดี๋ยวเดินทางไปต่อค่ะทุกคน One, two, three. Just that. <laughs> เดี๋ยวนะคะเราจะไปตรงที่จุดที่เขาบอกว่าเป็นที่เริ่มสร้างถนนสายแรกของอเมริกานะคะ ซึ่งจะเป็น
I walk.
หมายที่ศูนย์แล้วก็จะไปบ้านของนักเขียนคนหนึ่ง เราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครแต่เพื่อนบอกว่าดังมากนะแกไปอยู่ไหนมา ก็นั่นแหละค่ะ เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเราไปอยู่ไหนมา ก็เดี๋ยวตามเพื่อนไปนะคะ It is far or
9 minutes by work.
9 minutes? Okay.
9 minutes walk.
How to say it's freaking hot in Korean?
졸라 덥다.
How about Chinese?
You wanna the bad words one or the normal one?
Like a slang one? Normal one.
太热了。
太热了。
热 yeah.
졸라 덥다 is like a slang. It's not a good word.
Okay. For Thai is ร้อนมาก It's not, it's kind of normal.
You know what I mean?
ร้อนโค ตร
It's like
แล้วนะคะ แล้วก็มาถึงบ้านของนักเขียนที่บอกนะคะ ซึ่งเพื่อนก็พาเรามา ตอนนี้มีค่าเข้า $4.17.
Yeah, we can just.
Yeah, we just sightseeing. คือเมื่อกี้ที่เดินมานะคะ เจอทั้งต้นชบานะ ต้นมะม่วงด้วย คิดไม่แน่ใจว่าเส้นศูนย์สูตรของที่นี่กับที่ไทยเท่ากันหรือเปล่านะคะ แต่ว่าด้วยลักษณะของอากาศและพืชพันธุ์ต่างๆที่มีเหมือนกันมากเลย
<sighs> I think our parking is end.
N
Yeah, ended like a minute ago.
Okay, we can walk straight.
Go back.
Yeah.
We need AC.
Yeah, okay.
Yes, definitely.
Correct.
A little bit.
How do you think the weather?
So
Can you live with this weather?
no.
Why?
For now, just the April. So how about the August?
Oh yeah. Oh god.
How about the August?
In the middle of summer.
Yeah.
Savannah is good.
Now it's spring.
Good?
Now it's spring. Yes, Savannah is cooler than this.
Yeah, of course.
But Savannah drier than this.
But August is not good in Savannah.
Yes.
How much for the degree now? I guess it's 30.
Degree? 29.
20. Oh, you see? You see?
Yeah.
I correct. Yeah, 29.
Okay, tiger.
But in Thailand, we feel like almost 40.
Oh.
Hi อีกแล้วนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่กิโลไมล์ไม่ใช่กิโลไมล์ It is kilo mile? No, it's a mile ที่ zero นะคะ It's not kilometer.
Mile zero.
Mile zero. Yes, thank you, Juan. <laughs> ก็คือ
Oh, here, that is begin.
ถนนของ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือจุดเริ่มต้น zero mile ถ้าขับเส้นนี้ไปเรื่อยๆ แบบไปจนถึงสุดทางอ่ะ จะไปจุด อ๋อ จะไปเจอที่นิวยอร์กค่ะ จะไปเจอที่รัฐนิวยอร์ก ก็คือถ้าขับตามถนนเส้นนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเนี่ย จนสุดสายเนี่ย จะไปจุดตรงจุดสุดท้ายที่รัฐนิวยอร์กค่ะทุกคน ซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆนะคะ
Blogger.
คือเรียกว่า Mile Zero ค่ะ ก็จะมีของที่ระลึกมากมายที่เป็นเลขศูนย์จากตรงนี้นะคะ Where are we?
I don't know. 7 Mile Bridge. Is it 7 Mile Bridge?
It is 7 Mile Bridge. That one?
I think far, far away from here, but that this is a kind of old
มันมีแบบ
bridge, right?
สะพานให้เดิน ไปด้วยนะคะ
Oh, okay. Check the map.
แต่คิดว่าไม่น่าจะเดินได้แล้ว เพราะว่ามันน่า
There is an old 7 Mile Bridge.
จะ เก่า Yeah, so it
Okay.
kind of they have a new 7 Mile Bridge, right?
Maybe.
Maybe.
Bye.
ก็ถือว่ามาเดินถ่ายรูปเล่นนะคะ เพราะว่าจริงๆกะจะไปเดินที่สะพานดูว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าตอนขับมานะคะ มันจะมีคนเดิน แล้วก็เป็นสะพานที่ยาวมากเลยอ่ะ เหมือนกับแบบทุกคนตั้งใจมาเดินเทรลหรือมาเดินออกกำลังกายที่นี่อะไรประมาณนั้นเลยค่ะ เราก็เลยอยากจะเห็นบ้างว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้ก็ข้างหน้านี้ก็จะเป็นทางลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยว มันก็จะค่อนข้างจะร่มรื่นนิดนึงอ่ะ มันจะมีต้นไม้มีพวกแบบเป็นทางอะไรที่สะอาดไม่แน่ใจว่าเขาให้ตกปลาหรือเปล่านะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีเห็นสะพานใกล้ๆนะคะ ซึ่งเป็นสะพานที่เขาไม่ใช้แล้ว มันก็จะแบบไม่มีเส้นทางเชื่อมต่อใช่ไหม แต่ว่าสะพานตรงนี้นะคะ คือสะพานใหม่ที่เราขับมานี่แหละ แล้วก็ข้างล่างเนี้ยน้ำใสมาก It's very clear.
Yeah.
Wow, I haven't seen it before. What? ถ่ายรูปใหญ่เลย นี่ก็ถ่าย นี่ก็ตั้งใจถ่ายรูปเหมือนกัน No, I'm just explain the bridge and yeah, you take a photo, you're taking a photo. But I'm taking a video. Yes, I'm recording a video. สวัสดีกันนะคะ สวัสดีกันอีกรอบนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ Seven Mile Bridge ซึ่งเป็นที่จุดเริ่มแรกของสะพานนี้นะคะ ซึ่งสะพานนี้ยาวมากประมาณ 7 ไมล์ ก็ตามชื่อเนาะ 7 ไมล์ มันก็จะมีแบบจุดที่ขาดบ้าง มันเป็นสะพานเก่าแล้วเขาก็แบบบูรเขาก็ทำแล้วก็สามารถให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปเดินได้ แต่มันสิ่งระยะทางที่เดินได้เนี่ยไม่ถึง 7 ไมล์นะคะ แต่ก็ไกลเหมือนกัน เพราะว่าขับรถมาก็เห็นทุกคนแบบตัวเล็กๆเองแบบสเกลคนตัวเล็กๆเองที่เดินนะคะ ตอนนี้เราก็จะตามเพื่อนไปสูดบรรยากาศข้างนอกกันค่ะ It is good place to see sunset.
I think so.
Yeah. It's just half an hour.
Yeah.
Yeah, that's good. Okay, let's see. ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่ทุกคนอะชอบมาตกปลากัน นี่กันหนึ่งคนละ ตรงนู้นมีอีก3คนนะคะ เราก็จะเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ ตรงนี้ ก็จะไปโผล่ที่สะพานที่เราสามารถเดินได้ นั่นแหละค่ะ เราก็ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็คือเดินควบคู่ไปกับตรงนู้นเป็นถนนนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกสะพานที่เราสามารถเดินได้ ตรงนี้เริ่มที่0ไมล์ 0 mile again
Mm.
ก็คือไปกันค่ะ เราก็จะเดินไปสักพักหนึ่งอะนะคะ แล้วถ้าเหนื่อยเราก็วอกกลับค่ะ เราก็จะรอจนพระอาทิตย์ตกดินอยู่ที่นี่นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงเวลาที่จะต้องเดินกลับกันแล้วค่ะ ก็ แบบว่าวิวก็จะประมาณนี้นะคะเราก็จะรอให้พระอาทิตย์ตก เมื่อเราไปถึงที่จอดรถพระอาทิตย์ก็จะตกพอดีค่ะ ตอนนี้ทรงผมก็จะเป็นเพิงๆหน่อยนะคะ เพราะว่าลมก็พัดไม่ไหวแล้ว แต่ว่ากลิ่นของเกลือเนี่ยไม่ค่อยมีนะคะ เพราะว่ามันแบบ ค่อนข้างที่จะ ไม่เค็มเท่าทะเลของประเทศไทยสักเท่าไหร่ ก็จะมีเดิน เล่น
และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศตอนพระอาทิตย์กำลังจะตกดินที่สะพาน Seven Mile Bridge นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ